คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัยนะครับ สารพันเรื่องน่ารู้จากเอเชียใต้เอเชียกลางตะวันออกกลางและแอฟริกา จากกรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกากระทรวงการต่างประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับพบกับเราทางช่องทางของวิทยุ Saranrom AM 1575 กิโลเฮิรตซ์แล้วก็ทาง YouTube แล้วก็สื่อสังคมออนไลน์ Facebook ต่างๆครับก็วันนี้นะครับมา ถึงตอนของแอฟริกาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็พบกับผมนะครับผู้ดำเนินรายการครับณัฐสวัสดิ์สาลีนะครับนักการทูตชำนาญการที่ปรึกษา กองแอฟริกากรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกาครับวันนี้เนี่ยได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญพิเศษนะครับซึ่ง เป็นน้องนักศึกษาที่มาฝึกงานแล้วก็มีความสนใจด้านแอฟริกาอยากจะมาเล่า สู่กันฟังในหัวข้อหนึ่งที่น่าจะพิเศษมากเลยไหนขอให้นะครับน้องช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปริดามโนวัฒนานะคะ เป็นนักศึกษาฝึกงานกองแอฟริกากรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกาค่ะ หลังจากครั้งที่แล้วที่เราได้พูดถึงพวกเรื่องฟุตบอลหรือว่าเครื่องดื่มเช่นกาแฟไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องชนเผ่าในแอฟริกากันบ้างค่ะ แอฟริกาเนี่ยเป็นทวีปที่ค่อนข้างมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะ โดยมีชนเผ่ามากมายที่อาศัยอยู่บนทวีปนี้ ซึ่งแต่ละชนเผ่าก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปในแต่ละชนเผ่า ทั้งในเรื่องของประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม หรือพวกวิถีชีวิตแล้วก็ความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตค่ะ ซึ่งแอฟริกาเนี่ยถือเป็นที่รู้จักกันในฐานะทวีปแห่งชนเผ่า ด้วยที่มีชนเผ่ามากกว่า 3,000 ชนเผ่าค่ะ
3,000 เลยนะครับเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ชนเผ่าที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีอิทธิพลต่อภูมิภาคจนถึงชนเผ่าที่มีขนาดเล็กแล้วก็อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งแต่ละชนเผ่าก็จะมีภาษาที่เขาใช้สื่อสารกันเองแล้วก็มีพวกกิจกรรมทางเศรษฐกิจแล้วก็สังคมที่แตกต่างกันไปค่ะ
ครับก็คำว่าชนเผ่านะถ้าพูดถึงชนเผ่า tribes นะครับหรือ tribal groups เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มคนนะครับที่เขามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันนะครับทางสายเลือดนะครับมีสิ่งที่เป็นเครื่องเชื่อมโยงเขาเหล่านั้นเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันเนี่ยมีเรื่องภาษาวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็ความเชื่อนะครับที่เหมือนกันสอดคล้องกันนะนอกจากเรื่องของสายเลือดชนเผ่าต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็คือ รวมกลุ่มกันแล้วเขาก็ เขาเรียกรวมกลุ่มกันเพื่อความอยู่รอดด้วยใช้ชีวิตรอดให้ผ่านมาตั้งแต่ในอดีตที่อยู่กับธรรมชาติเองอะไรก็ดีแล้วก็พัฒนาสังคมขึ้นมาเป็นสังคมชนเผ่านะครับภายใต้ ความท้าทายของสภาพแวดล้อมแล้วก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันเป็นเรื่องของสภาพอากาศด้วยของภูมิประเทศด้วยอะไรต่างๆครับอันเนี้ยมันก็ทำให้เป็นวิถีชีวิตที่เกิดขึ้นและเห็นได้มากในแอฟริกา วิถีชีวิตชนเผ่านั้นทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับมันจะมีระบบสังคมของเขาระบบชนเผ่าซึ่งแตกต่างกันไปนะครับแต่มันก็คือ โดยรวมๆคือเขาเนี่ยพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ในทุกด้านเลยในทุกด้านของชีวิตเลย โดยนะครับทั้งวิถีชนเผ่าเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับธรรมชาติมากๆนะการเลี้ยงสัตว์ล่าสัตว์การทำการเกษตรนะครับการก่อสร้างที่อยู่อาศัยอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เขาจะมีวิถีเฉพาะของเขาในการเผยแพร่ถ่ายทอดนะครับองค์ความรู้ประสบการณ์วัฒนธรรมประเพณีความเชื่อของเขาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับซึ่งเราก็จะได้เล่ารายละเอียดต่อไป อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญ ในเรื่องของชนเผ่านะครับก็คือชนเผ่าเนี่ยมีวิถีชีวิตที่ยึดโยงกับธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีวิถีชีวิตที่นะครับเราสามารถยึดเป็นตัวอย่างได้เหมือนกันนะครับมนุษย์ในสังคมเมืองปัจจุบันเนี่ยว่าเขาเนี่ยรักษาสมดุล การใช้ชีวิตของเขากับสิ่งแวดล้อมอย่างไรนะมันมีเหมือนกับเป็นหลักความเชื่อของเขาเลยก็คือเขาจะมีในเรื่องของความเข้าใจและก็เคารพธรรมชาติเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมชนเผ่าเหล่านี้ ครับซึ่ง มันจะทำให้นะครับเขาสามารถ มีบทบาทในการรักษาสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน แล้วก็ในเรื่องของโครงสร้างวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีความงดงามในวัฒนธรรมของเขาซึ่งสามารถแสดงออกได้หลายรูปแบบนะครับก็จะมีการแสดงนะครับ เรียกว่านาฏศิลป์เต้นรำดนตรีศิลปะงานศิลป์แขนงต่างๆอันนี้เป็นที่รู้จักทั่วโลกแล้วก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวนะครับต่างชาติรวมทั้งไทยเนี่ยเดินทางไปสัมผัสกับชนเผ่าเหล่านี้เชื่อว่าคนไทยเนี่ยต้องเคยได้ยิน หลายชนเผ่าแล้วล่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ จุดประสงค์นะครับที่เรามานำเสนอเรื่องชนเผ่าเพราะว่า อยากให้ทุกท่านทราบและเข้าใจ ว่าวิถีชนเผ่าเนี่ยมันเป็นรากฐานทางวัฒนธรรมที่สำคัญในแอฟริกา เราเข้าใจเรื่องวัฒนธรรมชนเผ่าเนี่ยเราจะเข้าใจประเทศต่างๆในแอฟริกาได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นแล้วมันเป็น เขาเรียกว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญนะที่เราทำให้มนุษย์ด้วยกันเนี่ยเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นแล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างสันติครับ น้องปริดาเนี่ยได้เลือก จาก 3,000 ชนเผ่าเนี่ยเลือกมา 5 ตัวอย่างมาเล่าให้เราฟังกันซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะครับก็จะมีเผ่าอะไรกันบ้างนะครับ
ก็จะมีเผ่าซูลูค่ะ แล้วก็ชนเผ่าวูดาบี ชนเผ่ามูซี ชนเผ่าทูอาเร็ก แล้วก็ชนเผ่ามาไซค่ะ
ครับเชื่อว่าต้องมีชื่อที่คุ้นๆกันบ้างแหละนะครับยังไม่บอกว่ามาจากไหนเดี๋ยวเล่ากันทีละ ทีละชนเผ่ากันเลยนะครับเดี๋ยวให้น้องปณิตาเริ่มเลยฮะชนเผ่าแรกเป็นชนเผ่า
ซูลูค่ะ
ครับ
ก็คือชนเผ่าแรกที่เราจะพูดถึงก็คือชนเผ่าซูลูนะคะ ชนเผ่าซูลูเนี่ยเป็นหนึ่งในชนเผ่าที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกาใต้ แล้วก็มีจำนวนเล็กน้อยที่อาศัยอยู่ในประเทศอื่นๆ เช่นในซิมบับเว ในแซมเบีย แล้วก็โมซัมบิกค่ะ ชนเผ่าซูลูเนี่ยเลื่องลือในการสู้รบมาก เนื่องจากชนเผ่าซูลูมีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่ยุคการปกครองของกษัตริย์ชากาค่ะ ที่ได้รวมกลุ่มชนเผ่าต่างๆ ให้เป็นหนึ่งเดียวในศตวรรษที่ 19 จากจุดเริ่มต้นเพียงชนเผ่าเล็กๆ ชากาก็ได้ทำสงครามกับพวกชนเผ่าต่างๆ แล้วก็แผ่ขยายจากแค่ดินแดนเล็กๆ เป็นอาณาจักรค่ะ ซึ่งชาก้าเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ได้รับสมญานามว่านโปเลียนแห่งซูลูค่ะ
อืมครับ
แล้วก็ซาก้าก็แสดงให้เห็นความกล้าหาญความมุ่งมั่นในการต่อต้านการลุกรานอาณานิคมยุโรป เช่น การต่อต้านกองทัพอังกฤษที่มีชื่อว่า Anglo-Zulu War ในปี คศ 1879 ค่ะ นอกจากนี้ชนเผ่าซูลูยังมีบทบาทที่สำคัญต่างๆ ในยุคที่มีการแบ่งแยกสีผิว รวมถึงในยุคหลังการแบ่งแยกสีผิว โดยเข้าร่วมกับองค์กรในการเคลื่อนไหวต่อต้านการกดขี่ค่ะ ในปัจจุบันกษัตริย์ของชนเผ่าซูลูหรือที่เรียกกันว่าtraditional king นะคะ คือสมเด็จพระราชาธิบดีมิซูซูลูซิโงบิเลกากาสเวเลตินีซึ่งครองราชย์มาตั้งแต่ 2564 จนถึงปัจจุบันค่ะ โดยบทบาทของกษัตริย์ซูลูเนี่ยเป็นไปในเชิงพิธีกรรมอย่างเดียวค่ะ
อืม
แล้วก็ในปัจจุบันนะคะ ประชากรของชาวซูลูมีมากถึง 14 ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ ก็คือในแอฟริกาใต้จะมีจำนวนประชากรประมาณ 60 ล้านคนโดยประมาณ ส่วน 13 ล้านคนที่อาศัยอยู่ในแอฟริกาใต้นั้นเป็นชาวซูลูค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าจำนวนของชาวซูลูมีจำนวนมากถึง 1 ใน 6 เท่าของจำนวนประชากรในแอฟริกาใต้ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วชาวซูลูจะอาศัยอยู่ในควาซูลูนาตาลก็คือเป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งในแอฟริกาใต้ค่ะ
ครับจังหวัดก็จะเทียบเท่ามลรัฐอะไรอย่างเงี้ยนะฮะในแอฟริกาใต้ครับ
แล้วก็ภาษาหลักที่ชาวซูลูใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะ คือภาษาซูลูหรือที่เรียกกันว่าภาษาอีซีซูลูค่ะ ซึ่งภาษาอีซีซูลูเนี่ยเป็นหนึ่งในภาษากลุ่มบันตู และเป็นหนึ่งในภาษาทางการของแอฟริกาใต้ ภาษาอีซีซูลูจะมีผู้พูดที่เป็นพูดภาษานี้เป็นภาษาแม่มากที่สุดในแอฟริกาใต้เลยค่ะ ซึ่งมีจำนวนประชากรที่พูดภาษานี้ประมาณ 13 ล้านคนค่ะ
อืม
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าภาษาอีซีซูลูเนี่ยมีบทบาทที่ค่อนข้างสำคัญในการสื่อสาร แล้วก็เกี่ยวกับวัฒนธรรมของชาวซูลูเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็ พูดถึงเรื่องบทบาททางการเมืองบ้างของชาวซูลู
ครับ
พรรคสมัชชาแห่งชาติแอฟริกาหรือพรรค ANC ถือเป็นพรรคที่อยู่กับชาวซูลูมาอย่างยาวนานมาก เนื่องจากเป็นพรรครัฐบาลของประเทศแอฟริกาใต้ ที่มีมานานตั้งแต่คศ 1912ค่ะ
อืมครับเกือบ100ปีแล้วเกิน 100ปีอืม
ใช่ค่ะ ก็คือในคศ 1912 เขาจะใช้ชื่อว่าพรรคสมัชชาชนชาติพื้นเมืองแอฟริกาใต้หรือ SANNC ในวัตถุประสงค์เพื่อที่จะยกระดับพวกสิทธิของประชาชนผิวดำในแอฟริกาใต้ค่ะ
อืม
แต่ทว่าในปีคศ 1948 พรรครัฐบาลแห่งชาติหรือ National Party
ครับ
พรรคคนขาวได้ขึ้นมามีอำนาจแทนแล้วก็วัตถุประสงค์ของพรรค ANC นั้นค่อนข้างขัดแย้งกันในเรื่องของพวกนโยบายอะค่ะกับพวกรัฐบาลพรรครัฐบาลแห่งชาติ แล้วความขัดแย้งนี้ก็ส่งผลให้เกิดการประท้วงค่ะ แล้วก็ท้ายที่สุดคือพรรค ANC ถูกแบนเป็นระยะเวลา 30 ปีค่ะ
อืม
ตั้งแต่คศ 1960 จนถึงคศ 1990
โอ้โฮช่วงนั้นก็น่าจะเป็นช่วงที่เกิด Apartheid กันพอดีใช่ไหมครับที่
ใช่ค่ะ
คนดำคนขาวแยกกันอยู่แล้วก็แบบไม่มีการไปมาหาสู่กันอะไรกันแยกกันไม่มีการพัฒนาแล้วก็
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นสังคมที่แบบ คู่ขนานนั่น
ค่ะ
นะ
แล้วก็หลังจากถูกแบนไป 30 ปี พรรค ANC ก็กลับมามีบทบาทอีกครั้ง แล้วก็กลายเป็นพรรครัฐบาลในปีคศ 1994 ค่ะ ก็คือเขาชนะการเลือกตั้ง แล้วก็กลายมาเป็นพรรครัฐบาล
อืม
แล้วก็นอกจากนี้พรรคอีกพรรคหนึ่งชื่อว่า Inkatha Freedom Party หรือพรรค IFP นะคะ คือเรียกได้ว่ามันเป็นพรรคซูลูอะค่ะ ก็คือเป็นหนึ่งในพรรคการเมืองในแอฟริกาใต้ที่ถูกก่อตั้งในปีคศ 1975 โดยมังกอซูตูบูเตเลซี ซึ่งเขาเนี่ยเป็นผู้นำที่มีอิทธิพลอย่างมากในกลุ่มชาวซูลู ก็คือจากที่กล่าวไปข้างต้นทั้งหมดนะคะ ก็ถือว่าชนเผ่าซูลูเนี่ยมีความมีการส่วนร่วมในการเมืองการปกครองของประเทศแอฟริกาใต้ได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนในปัจจุบันผลการเลือกตั้งทั่วไปครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 ก็คือผลการเลือกตั้งคือของแอฟริกาใต้จะเป็น พรรครัฐบาลแบบผสมค่ะ
อืม
ก็คือเป็นก่อนหน้านี้จะเป็นพรรคหลักก็คือ ANC ที่ส่วนใหญ่เขาจะชนะการเลือกตั้งด้วยเสียงข้างมาก แต่ในปัจจุบันก็คือเป็นรัฐบาลแบบผสมที่มีจำนวนทั้งหมด 5 พรรคด้วยกันค่ะ
อืม
ก็คือ เป็นตามนี้ก็คือจะมีพรรค ANC ที่กล่าวไปข้างต้น แล้วก็มีพรรค Democratic Alliance หรือ DA ค่ะ แล้วก็พรรค Inkatha Freedom Party หรือ IFP หรือที่เราเรียกกันว่าพรรคซูลู แล้วก็พรรค Patriotic Alliance หรือ PA และอีกพรรคสุดท้ายคือพรรคที่ชื่อว่า Good ค่ะ
อืมครับ ก็เนี่ยนะครับมันก็สะท้อนให้เห็นว่า จริงๆเนี่ย วิถีชนเผ่าอะไรต่างๆเนี่ยมันกลายมาเป็นนี่จริงๆก็เกือบจะเป็นวิถี mainstream ในหลายประเทศนะอย่างแอฟริกาใต้นี่คือ อิทธิพล ทางการเมืองทางวัฒนธรรมของเผ่าซูลูนี่ก็คือค่อนข้างมากทีเดียว แต่ว่านั่นไม่ได้หมายความว่าซูลูเป็นเผ่าเดียวในแอฟริกาใต้นะมีหลายเผ่าแต่เผ่านี้เด่นที่สุดและประชากรมากที่สุด และเขามีบทบาทในเรื่องการสร้างชาติด้วยที่เห็นเนี่ยเพราะว่าชาติแอฟริกาใต้ตอนนี้เขาก็ เน้นในเรื่องการให้ความสำคัญของคนผิวดำซึ่งเป็นคนพื้นถิ่นนะครับตั้งแต่ที่คนขาวมาปกครองแล้วก็มาแบ่งแยกมาอะไรต่างๆ อันนี้ก็คือเป็นคนผิวสีขึ้นมามีอำนาจ เป็นรัฐบาลผสมอะไรต่างๆ แล้วก็อันนี้คร่าวๆสั้นๆครับ
อันนี้ก็คือ เป็นโล่ของชนเผ่าชาว ซูลูค่ะ โล่นี้จะเรียกว่าอีซีลังกุ คือเป็นโล่ที่ทำจากหนังวัวค่ะ
อืม
ก็คือเขาจะใช้โล่เนี่ยในการสู้รบกันเลยจริงๆ ก็คือ จะมีความยาวที่ค่อนข้างยาวประมาณ 1.5 เมตร ก็คือเขาจะใช้คลุมทั้งตัวเลยค่ะ ทั้งลำตัวทั้งขา
อืม
แล้วก็จะมีน้ำหนักเบาคล่องตัวสามารถถือวิ่งได้ค่ะ
ครับแล้วก็มีอย่างนี้
ส่วนอันนี้ก็เป็นหอกยาวค่ะ ที่เขาไว้ใช้ต่อสู้กัน เรียกว่าอาเซไกค่ะ
อ๋อโอเค
ไว้ใช้สำหรับขว้าง แล้วก็ส่วนตัวหัวก็จะลับคมเป็นอย่างดี แล้วก็นอกจากนี้เขาก็ดัดแปลงหอกจากหอกยาวเป็นหอกที่สั้นที่ผสมผสานระหว่างหอกกับดาบอะค่ะ
ครับ
จะเรียกว่าอิคาวะก็คือไว้สำหรับต่อสู้ในระยะประชิดได้ค่ะ
อันนี้ก็จบไปนะครับสำหรับส่วนของเผ่าซูลูก็ยังมีอีก4เผ่าก็เดี๋ยวก็เล่าสั้นๆกันบ้างนะครับเผ่าที่2นะครับที่จะเล่าให้ฟังก็เป็นเผ่าชื่อ วูดาเบนะครับวูดาเบเนี่ยเป็นชนเผ่าเลี้ยงวัวเร่ร่อนนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของเขา อยู่ในกลุ่มชาติพันธุ์ฟูลานีนะครับ พื้นที่ที่อาศัยอยู่ก็คือทางภาคเหนือของไนจีเรียไนจีเรียเนี่ยเป็นประเทศใหญ่นะประชากรมากที่สุดเพราะฉะนั้นเผ่าเยอะมากเขาบอกมีประมาณกี่ภาษา 2,000 ภาษาเพราะฉะนั้นชนเผ่าก็ต้องเยอะมากเป็นหลายร้อยหลายพันเหมือนกันแต่เนี่ยทางภาคเหนือเนี่ยมีวูดาเบ แล้วก็แอฟริกาตรงนั้นเนี่ยของไนจีเรียเนี่ยมันเป็นรอยต่อระหว่างแอฟริกาตอนกลางกับแอฟริกาตะวันตกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าเป็นทั้งสองภูมิภาคแล้วกันชนเผ่าวูดาบีนะครับเขาก็จะมีเครื่องแต่งกายนะแปลกตาสวยงามนะครับนี่เป็นลักษณะเด่นของเขานะครับแล้วก็มีพิธีกรรมที่ชื่อว่าเกเรวลนะครับในทุกๆปีเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับ มาชมนะการจัดงานพิธีกรรมเกเรวลนี่แหละ ก็เรียกง่ายๆนะเพื่อสร้างความเข้าใจก็คือแบบประกวดชายงามในเผ่า ผู้ชายนะครับในเผ่าเขาก็แต่งเนื้อแต่งตัวนะครับให้แบบ มี appeal มากที่สุดนะ เพื่อเข้าประกวดเป็นการเฟ้นหาผู้ชายที่หน้าตาดีที่สุดแล้วก็มีคุณลักษณะที่เหมาะสมที่สุดในต่างๆก็ โดยผู้ที่ตัดสินแพ้ชนะเนี่ยเป็นสุภาพสตรีเป็นผู้หญิงในเผ่านั่นแหละนะอย่างเช่นนะคุณสมบัติที่เขาต้องมีนะครับฟันขาวดวงตาสีขาวโดดเด่นนะจะถือว่าเป็นคนที่หน้าตาหล่อในชนเผ่า แล้วก็ ต้องฉีกยิ้มกว้างนะฮะเบิกตาโตให้เป็นที่สนใจที่สุดนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของผิวเขาด้วยแหละเพราะยิ่งผิวเข้มเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะเห็นฟันสวยมันจะเห็นดวงตาที่สวยได้เท่านั้นนะแล้วก็เสื้อผ้าก็ต้องสีสันสดใสนะครับมีเครื่องประดับมากมาย วันนี้ทาหน้าเป็นสีแดงเลยนะฮะ เด่นมากทาปากสีดำด้วย ก็แล้วก็มีเครื่องประดับนะครับขนนกอะไรอย่างเงี้ยนะครับบนศีรษะ แล้วต้องมีการแสดงนะขาดไม่ได้ต้องมาเต้นรำร้องเพลงนะเป็นการอวดรูปโฉมให้เป็นพิธีประทับใจที่สุดนะครับ ก็พอใครหล่อที่สุดก็ อาจจะเขาเรียกว่าอะไรเขาก็จะมีรางวัลให้ใช่นอกจากนี้เนี่ยก็คือ พอบอกว่าเอกลักษณ์เด่นของชนเผ่าวูดาเบ้เนี่ยคือเลี้ยงวัวเร่ร่อนนะมันก็มีเรื่องของวิถีชีวิตการแบ่งงานแบ่งหน้าที่ของผู้ชายกับผู้หญิงในเผ่าละ ผู้ชายเนี่ย จะดูแลฝูงสัตว์นะฮะทำงานในทุ่งนา ส่วนผู้หญิงนี่ก็ ดูแลรับผิดชอบครัวเรือนนะฮะ ดังนั้นเนี่ยพอวิถีชีวิตเขาเกี่ยวข้องกับวัวเนี่ยวัวก็จะมีความสำคัญกับชาวบูดาบีมากนะครับเวลามีพิธีแต่งงานนะพ่อของเจ้าสาวเนี่ย จะส่งมอบวัวให้กับเจ้าบ่าว เพื่อเป็นการยืนยันครับว่าการแต่งงานถูกต้องนะครับตามธรรมเนียมของบูดาบี ยิ่งมีวัวมอบให้เจ้าบ่าวมากยิ่งดีนะฮะมันเป็นเหมือนเนี่ยเรามีปกติเราจะเป็นเงินเป็นทองเป็นสินสอดอันนี้ก็จะเป็นสินวัว <laughs> เรียกเล่นๆว่าสินก็เป็นวัวนะฮะซึ่งก็ใช้ได้จริงได้ใช้จริงในวิถีของเขาด้วยแล้วก็เป็นหลักประกันด้วยว่าผู้หญิงจะมีความมั่นคงเมื่อไปอยู่ในครอบครัวกับฝ่ายชายนะเพราะตอนนี้มันก็เหมือนมันก็เป็นทรัพย์สินใน
ใช่ค่ะ
ตอนสมรสกัน แล้วก็ถ้ามีปัญหา ใดๆก็อย่างน้อยก็จะ
มีวัว
ใช่มีวัวมีสามารถใช้ชีวิต ได้อย่างสบายนะครับ ผู้ชายเผ่าวูดาบีเนี่ยโอ้จริงๆมันก็ มีความคล้ายกับหลักความเชื่ออื่นๆด้วยนะได้รับอนุญาตที่มีภรรยา4คนซึ่งหนึ่งครอบครัวมักจะประกอบด้วยผู้ชายสามีภรรยาลูกๆนะครอบครัวที่ร่ำรวยก็จะมีวัวจำนวนมากโอ้มากไปถึงหลายพันตัวเลยด้วยซ้ำ แล้วก็มันก็เป็นเครื่องแสดงออกถึงความมั่งคั่งของเขา
ใช่
นะนี่อันนี้ก็คือวัฒนธรรมชนเผ่าจริงๆต้องบอกว่าไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกอาจจะแตกต่างไปจากสังคมเมืองหรืออะไรที่เป็นค่านิยมสากล แต่ว่าอันนี้ก็คือเล่าให้ฟังเป็นวิถีชีวิต ครับชนเผ่าต่อไปนะชนเผ่าที่3ชื่อ
ชนเผ่ามูซีค่ะ
ครับ
ก็คือชนเผ่ามูซีเนี่ยเป็นชนเผ่าในประเทศเอธิโอเปียค่ะ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับชนเผ่านี้ก็คือค่านิยมความงามของผู้หญิงค่ะ โดยผู้หญิงในชนเผ่ามูซีเนี่ยจะนิยมเจาะริมฝีปากล่างแล้วก็จะนำแผ่นไม้หรือพวกแผ่นดินเหนียวหรือที่เขาเรียกกันว่า lip plate ค่ะใส่เข้าไปในปากที่เจาะเพื่อขยายปากให้กว้างขึ้นค่ะ จากนั้นก็จะค่อยๆเพิ่มขนาดของวัตถุที่ใส่ ที่เจาะปากให้ใหญ่ขึ้น ชาวมูซีเนี่ยมีความเชื่อว่าการใส่ lip plate จะแสดงถึงความงามและเพื่อสร้างตัวเองให้โดดเด่นดึงดูดผู้ชายค่ะ โดยผู้หญิงบางคนเนี่ยสามารถใส่ lip plate ได้กว้างถึง 25 เซนติเมตรเลยทีเดี้ยวค่ะ
โอ เกือบไม้บรรทัดหนึ่งแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ใส่ทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
ใส่ติดถาวร
ก็คือ วิธีการใส่ lip plate ก็คือเราจะต้องถอนฟันสองซี่หน้าออกค่ะแล้วก็ทำการเจาะริมฝีปากล่างโดยเริ่มจากการใส่ lip plate อันเล็กๆก่อนแล้วก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืมแต่เขาก็พูดได้อะไรได้เนาะโอเค
ใช่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของฝั่งผู้ชายของชนเผ่ามูซีผู้ชายจะต้องผ่านพิธีกรรมการต่อสู้ที่มีชื่อว่าดองก้าก่อนถึงจะถูกเรียกว่าผู้ชายตัวจริงแล้วถึงจะออกไปมีครอบครัวได้ค่ะโดยพวกเขาจะมารวมตัวกันแล้วก็เอาพวกกิ่งไม้ยาวประมาณ2ถึง2.5เมตรมาตีกันหรือมาต่อสู้กันจนได้รับชัยชนะค่ะก็คือถ้า ก็ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะแล้วก็ถ้าคนนั้นชนะก็จะถือว่าผ่านการทดสอบค่ะว่าเป็นลูกผู้ชายตัวจริงอย่างสมบูรณ์ และเมื่อชายชาวหนุ่มมูซีถูกตาต้องใจสาวคนไหนขึ้นมาก็จะต้องหาสินสอดเป็นวัวค่ะอย่างน้อย38ตัว
โอ
กับปืน AK47 หนึ่งกระบอก
้ ปืนอาก้าอืม
ใช่ค่ะ ก็คือปืนเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของความร่ำรวยและการปกป้องดูแลที่ดีของชนเผ่ามูซีค่ะ
นี่ก็มีการผสมผสานกับเรียกอะไรอะเทคโนโลยีเลยปัจจุบันเนาะใช่ไอ้ปืนอาก้าอะไรพวกนี้คงน่าจะมาในภายหลังแล้วล่ะ แต่ก็กลายเป็น สัญลักษณ์ของชนเผ่าไปด้วย
ใช่
ชนเผ่าต่อมานะครับคือทัวเรก ทัวเรกเนี่ย TUAREG ทูอาเรกหรืออะไรประมาณนี้นะฮะเขาเรียกว่าเป็น Blue Men of the Sahara นะฮะเป็นเพราะแต่งกายด้วยชุดสีฟ้าน้ำเงินนะครับแล้วก็อาศัยอยู่ในพื้นที่แบบตามทะเลทรายซาฮารานะครับชนเผ่าเหล่านี้เนี่ยจะสื่อสารในภาษาอาหรับนะครับ แล้ว ชื่อแต่จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้ก็น่าสนใจความหมายของชื่อทัวเรกเนี่ยพอแปลมาจะเป็นภาษาอาหรับจะแปลว่าผู้ที่ถูกพระเจ้าทอดทิ้ง God forsaken <laughs> แต่จริงๆแล้วไม่หรอกนะก็น่าจะเป็นอะไรในอดีตประวัติศาสตร์มานะอาจจะแบบไปไม่ถึงแบบคือการเผยแผ่ศาสนาอะไรเงี้ยส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะนับถือศาสนาอิสลามนี่แหละแล้วก็อยู่ทางแอฟริกาเหนือ
ใช่
แอฟริกาเหนือแล้วก็ลงมาถึงพื้นที่ที่เป็นรอยต่อระหว่างแอฟริกาเหนือกับแอฟริกาตอนเขาเรียกว่าใต้ทะเลทรายซาฮาราหรือซับซาฮารันแอฟริกาก็จะเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าซาเฮลนะฮะประเทศต่างๆที่มีกลุ่มทัวเรกอยู่ก็ลิเบียนะครับไนเจอร์ มาลีแอลจีเรียบูกินาฟาโซครับ ซึ่งแม้ว่าเขาจะนับถืออิสลามเป็นส่วนใหญ่เนี่ยแต่ว่าก็เขาจะมีความเอกลักษณ์นะครับในวัฒนธรรม ชนเผ่าทัวเรกเนี่ยผู้ชายจะให้เกียรติ ผู้หญิงเป็นอย่างมากนะครับผู้หญิงมีสิทธิ์มีเสียงในทุกๆเรื่องนะครับ การแต่งกายก็สามารถแต่งกายได้อย่างอิสระนะครับในขณะที่ผู้ชายเนี่ยก็สวมชุดคลุมนะครับเป็นสีฟ้าน้ำเงินเนี่ยปกปิดร่างกายทุกส่วนเว้นไว้เพียงดวงตาเท่านั้นอันนี้จะสลับกันใช่ไหมเราบอกว่าเราจะเคยเห็นแบบ สตรีชาวมุสลิมนะครับคลุมฮิญาบหรือคลุมปิดหมดเลยจนเหลือแต่ดวงตาอันนี้จะสลับกันเป็นผู้ชายที่ปิดหมดนะ เมื่อ จนถึงอายุ 25 ปีเลยนะฮะโอเค แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยในเผ่าทัวเร็กเนี่ยมีสิทธิ์จะได้ขึ้นเป็นผู้นำด้วยนะครับมีบันทึกโบราณนะครับเขาระบุไว้เขาบอกว่า เคยทัวเร็กเนี่ยเคยอยู่ภายใต้การปกครองของราชินี เรียกว่าตินฮินันนะ ช่วงคริสตศตวรรษที่ 4 หรือไม่ใช่400 ปีก่อนคริสตกาลครับโอ้ เก่ามากนะเป็นชนเผ่าที่เก่าแก่มากจริงๆนะท่านที่ทำแล้วจริงๆแอฟริกาเนี่ยถือว่าเป็นบ่อเกิดแห่งมนุษยชาติเลยนะเขาบอกโครงกระดูกมนุษย์อะไรต่างๆแบบที่พัฒนามาแบบก่อนที่จะเป็นมนุษย์ลิงหรืออะไรมาเป็นคนเนี่ย ครั้งแรกก็เจอที่แอฟริกานี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเผ่าที่เก่าแก่ที่สุดก็ได้
ใช่
เมื่อปีคศ 1925เนี่ยมีการพิสูจน์ทางโบราณคดีนะพบหลุมศพของ เนี่ยราชินีทินฮินันเนี่ย ห่างจากกรุงแอลเจียไปทางทิศใต้นะฮะประมาณ 1,000 ไมล์โอ้ก็แสดงว่าอยู่ในแอลจีเรียนะแอฟริกาตอนเหนือแต่ลงมาทางกลางทะเลทรายหน่อย วัฒนธรรมอีกอย่างของชาวทัวเร็กตำๆนะฮะเป็นการระบำแบบโบราณผู้ชายขี่อูฐนะฮะแล้วให้อูฐเดินเป็นวงกลมล้อมรอบผู้หญิงนะฮะผู้หญิงก็ร้องเพลงแล้วก็ตีกลอง ก็น่าสนใจนี่ก็เป็นวัฒนธรรมที่
ก็อีกวัฒนธรรมหนึ่งของเขา
นี่สวยงามใช่ น่าดูน่าสนใจมากอันสุดท้ายแล้วครับอันนี้ก็คิดว่าคนไทยน่าจะเคยได้ยินบ่อยมากด้วย
ใช่ค่ะ
วัฒนธรรมของชนเผ่า
ก็คือมาไซค่ะ
ครับ
ชนเผ่ามาไซเนี่ยเป็นชนเผ่าที่ค่อนข้างรู้จักกันเยอะในหมู่นักท่องเที่ยว ที่เดินทางมาที่แทนซาเนียกับเคนยาเพื่อเยี่ยมชมหมู่บ้านของชนเผ่าเนี้ยค่ะแล้วก็จะมีส่วนร่วมในการเต้นรำอาดามูซึ่งคนส่วนใหญ่จะรู้จักกันในชื่อ Jumping Dance ก็คือเขาจะกระโดดสูงๆกันนะคะ อาดามูเนี่ยสำหรับชาวมาไซไม่ใช่แค่การเต้นรำเคลื่อนไหวร่างกายทั่วไปนะคะ เพราะว่ามันยังเป็นประเพณีในการหาคู่แต่งงานแล้วก็ยังช่วยแสดงถึงความแข็งแกร่งของนักรบในเผ่าอีกด้วย โดยอาดามูเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในพิธีฉลองการบรรลุนิติภาวะหรือที่เรียกว่าอูโนโตซึ่งจัดขึ้นสำหรับชายหนุ่มที่อยู่ในค่ายฝึกนักรบมาเป็นระยะเวลา10ปีค่ะ
อืม
แล้วชายหนุ่มคนนั้นก็คือพร้อมสู่การเป็นนักรบเต็มตัวแล้วภายในค่ายฝึกนักรบหนุ่มๆจะได้เรียนรู้การเลี้ยงสัตว์การปกป้องครอบครัวแล้วก็การปฏิบัติตามหน้าที่ของนักรบมาไซ พิธีอูโนโตนะคะไม่เพียงเป็นการแสดงถึงการเปลี่ยนผ่านของนักรบรุ่นเยาว์สู่การเป็นนักรบเต็มตัวแต่ยังหมายถึงการที่ชายหนุ่มในเผ่าจะสามารถขอหญิงสาวแต่งงานได้ค่ะ และนั่นก็คือส่วนหนึ่งของการเต้นรำอาดามูนั่นเองในช่วงการเต้นรำชาวเผ่าจะยืนล้อมรอบกันเป็นวงกลมค่ะ แล้วก็เขาจะผลัดกันออกมาแสดงถึงพละกำลังและความแข็งแรงที่จะเอาชนะใจหญิงสาวในเผ่าได้ก็คือเขาจะมากระโดดกันนะคะก็คือกระโดดให้สูงที่สุดซึ่งหนุ่มๆที่มากระโดดเนี่ยเขาได้ฝึกฝนการกระโดดแบบนี้ มาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วเพื่อเข้าร่วมพิธีนี้โดยเฉพาะเลยค่ะก็คือการจัดพิธีอูโนโตสามารถกินระยะเวลาได้นานถึง10วันเลยทีเดียวค่ะโดยช่วงสุดท้ายของพิธีจะมีการโกนผมของนักรบรุ่นเยาว์เพื่อแสดงถึงการเติบโตเป็นนักรบเต็มตัวที่พร้อมจะแต่งงานพร้อมที่จะมีครอบครัวแล้วก็พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนค่ะ
น่าสนใจมากนะอย่างนี้เนี่ยโอ้คนที่บอกว่ามีนักวิ่งหรือนักกีฬากรีฑาระดับโลกเนี่ยมาจาก เคนยานี่ไม่รู้หนังใสมันจะมาจากเผ่ามาไซกระโดดสูงกระโดดไกลนะโอ้โหสุดยอดนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของวัฒนธรรมชนเผ่าที่นำไปสู่เรียกว่าทักษะกีฬาระดับโลกเหมือนกัน
ใช่
ก็จริงๆเราก็จบกันไปแล้วนะครับเนี่ย5เผ่าเนี่ยเป็น1ใน5ใน 3,000 เผ่านะถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนี่ยสนใจชนเผ่าวิถีชนเผ่าแอฟริกาก็ลองศึกษาค้นหากันดูหรือว่า ส่ง คำถามหรือหัวข้อที่อยากทราบเกี่ยวกับแอฟริกามาได้นะครับแล้วก็กดติดตามกันด้วย นะครับ โอเค อันนี้ก็รายการทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัยนะครับในตอนของชนเผ่าแอฟริกานะครับกับน้องปริดามโนวัฒนะนะครับนักศึกษาฝึกงานก็จบลงไปแล้วนะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ